มาแล้วไฟไหม้เวทีแล้ว การแสดงก็ยังแสดงอยู่ ยังไม่รู้เรื่องตอนนี้ ติดใหญ่แล้ว มาแล้ว
เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงนะครับถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับรบกวนด้านหน้าเวทีเลยนะครับตอนนี้นะครับเกิด
เอาแล้วยิ่งโด แล้วเทียนยิ่งโดนน้ำยิ่งไฟลุก โอ้ ย
เพลิงไหม้บริเวณด้านข้างเวทีนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่อยู่ด้านหลังเทศบาลนะครับ
เอาแล้วไง การแสดงก็ยัง
ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับกรุณามาด้านหน้าเวทีด่วนเลยนะครับ
แสดง เกิดไฟลุกครับเวทีการแสดงหน้าเทศบาล
ฝากเจ้าหน้าที่นะครับพี่ๆสตาฟทีมงานทุกคนนะครับที่อยู่ด้านหลังเวทีนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับรบกวนนะครับ นำเจ้าหน้าที่มาด่วนเลยนะครับเพราะตอน
ไม่ไหวแล้วร้อนมากตอนนี้ แล้วครับ ไฟก็ยังลุกต่อครับ ติดเยอะขึ้นเรื่อยๆงานนี้ต้องอาจจะดับยากรอรถดับเพลิงมาด่วน เทียนเริ่มจาก เริ่มจะตุด ติด เริ่มไฟลุกเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับงานนี้ อันตรายมาก อะไรแล้ว มาแล้วครับตอนนี้รถดับเพลิงมาถึงแล้วหลังว่าผ่านไปเวลาสิบนาที ไหม้ไปประมาณ หนึ่งในแปดส่วนของเวที เจ้าที่กำลังเร่ง ช่วยกันดับเพลิง เพลิงได้สงบลงแล้ว